สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องเอกเอ
เด็กชายอะไรคะ
เด็กชายธีรพล
นามสกุลอะไรคะ
จงจีวังซะ
อายุเท่าไหร่คะ
สามขวบ
จะมาร้องเพลงอะไรคะ
โพนปีใหม่
อ่ะยืนขึ้นด้วยค่ะ
Three two one let's go เพลงโพนปีใหม่ ดึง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 
มันเป็นเสียงร้องของเขาเอง หมายเลขหกร้องเพลงเพราะค่ะ
เขาร้องเพลงเพราะลีลาเมื่อกี้มันเป็นลีลาของคนที่แกล้งทำเป็นเต้นไม่เป็นพี่ พี่ดูพี่ก็รู้
สวัสดีวันปีใหม่ค่ะ ให้พันดาเราพันดีงง เราจะมีแต่ปีชื่นชม ต่างสมนิยมยินดี ข้าวิงดขอโพดจากฟ้า ให้พันดาปวงหันสุขสี บัวประทาน โดยพานี ให้ชาวไทยบวนมีโอกชัย ให้พันดาปวงพันสุขสันต์ทุกวัน ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้วงเรื่องใน วันปีใหม่ คงสุขใจจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนะเต บัดนี้ ให้ฉันทุกสุขเกษมเป็นปี สวัสดีวันปีใหม่เอ่ย สวัสดีปีใหม่ต้องทำนะ
ทำไงคะ
แล้วก็กดได้กดแชร์กด subscribe ครับ ก็ขอช่วยมากด subscribe ผมบาย.